การลงทุนเน้นคุณค่า value investing ซึ่งเป็นแนวทางที่สร้างนักลงทุนระดับโลกอย่างเบนจามิน เกรแฮม และวอร์เรน บัฟเฟตต์มาขยายความแนวคิดนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นกันครับ หลักการสำคัญ ความแตกต่างระหว่าง ราคาและมูลค่า นี่คือหัวใจของการลงทุนเน้นคุณค่า ราคาตลาด Market Price คือราคาที่สินทรัพย์ เช่นหุ้น ซื้อขายกันอยู่ในตลาดณปัจจุบัน เป็นผลมาจากอุปสงค์และอุปทาน ซึ่งมักจะผันผวนไปตามอารมณ์ของตลาด เช่นความกลัว ความโลภ และข่าวสารในระยะสั้น มูลค่าที่แท้จริง Intrinsic Value คือมูลค่าที่แท้จริงของตัวธุรกิจนั้นๆ โดยไม่ขึ้นกับอารมณ์ของตลาด เป็นการประเมินว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนี้ทั้งหมด ธุรกิจนี้จะสามารถสร้างกระแสเงินสดให้คุณได้เท่าไหร่ในอนาคต จนถึงวันสิ้นสุดกิจการ คิดลดกลับมาเป็นมูลค่าปัจจุบัน นักลงทุนเน้นคุณค่าจะมองหาโอกาส เมื่อราคาตลาดต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงอย่างมีนัยสำคัญ ขั้นตอนการค้นหาสินทรัพย์ที่ราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง การจะทำแบบนั้นได้ต้องผ่านกระบวนการวิเคราะห์อย่างเป็นระบบดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 ทำความเข้าใจธุรกิจ Understand the business เลือกธุรกิจที่คุณเข้าใจ Circle of Competence อย่าลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจรูปแบบธุรกิจอย่างถ่องแท้ ธุรกิจนั้นทำมาหากินอย่างไร สร้างรายได้จากไหน ใครคือลูกค้า ใครคือคู่แข่ง มองหาธุรกิจที่ยอดเยี่ยม ไม่ใช่แค่ธุรกิจที่ดี แต่เป็นธุรกิจที่ยอดเยี่ยม ซึ่งมักจะมีลักษณะดังนี้ ความได้เปรียบเชิงแข่งขันที่ยั่งยืน durable competitive advantage หรือ moat สิ่งที่ทำให้บริษัทได้เปรียบคู่แข่งในระยะยาว เช่นแบรนด์ที่แข็งแกร่ง Apple Coca-Cola ต้นทุนการผลิตต่ำ สิทธิบัตร หรือผลกระทบของเครือข่าย เช่น Facebook Visa ผู้บริหารที่มีความสามารถและซื่อสัตย์ ผู้บริหารที่ดีจะจัดสรรเงินทุนของบริษัทได้อย่างชาญฉลาด และคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นเป็นหลัก ขั้นตอนที่ 2 การวิเคราะห์เชิงปริมาณ quantitative analysis เมื่อเข้าใจธุรกิจแล้วก็ถึงเวลาดูตัวเลขเพื่อประเมินมูลค่าที่แท้จริง อ่านงบการเงิน ต้องสามารถอ่านและทำความเข้าใจงบดุล งบกำไรขาดทุน และงบกระแสเงินสดเพื่อดูสุขภาพทางการเงินของบริษัท ความสามารถในการทำกำไร มีกำไรสม่ำเสมอไหม อัตรากำไรสูงไหม ROE ROA สถานะทางการเงิน มีหนี้สินมากเกินไปหรือไม่ D by E ratio มีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานเป็นบวกสม่ำเสมอไหม การประเมินมูลค่า valuation นี่คือขั้นตอนที่ซับซ้อนและเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ มีหลายวิธี เช่น วิธีคิดลดกระแสเงินสด Discounted Cash Flow DCF เป็นวิธีที่มาตรฐานที่สุด คือการประมาณการกระแสเงินสดอิสระ ที่บริษัทจะทำได้ในอนาคตทั้งหมด แล้วคิดลดกลับมาเป็นมูลค่าปัจจุบัน การเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีต ดูอัตราส่วนทางการเงินเช่น P by E P by BV EV by EBITDA แล้วเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยของบริษัทเองในอดีต การเปรียบเทียบกับคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกัน นำอัตราส่วนทางการเงินไปเปรียบเทียบกับบริษัทอื่นในอุตสาหกรรมเดียวกัน ขั้นตอนที่ 4 มองหาส่วนเผื่อความปลอดภัย Margin of Safety นี่คือกฎเหล็กของเบนจามิน เกรแฮม Margin of Safety คืออะไร คือส่วนต่างระหว่างมูลค่าที่แท้จริง ที่เราประเมินได้ กับราคาตลาดที่เราจะเข้าซื้อ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณประเมินมูลค่าที่แท้จริงของหุ้น A ได้ที่ 100 บาท คุณอาจจะรอซื้อเมื่อราคาตลาดลงมาเหลือ 60-70 บาท ส่วนต่าง 30-40 บาทนั้น คือส่วนเผื่อความปลอดภัย ทำไมจึงสำคัญ ป้องกันความผิดพลาดในการประเมิน ไม่มีใครประเมินมูลค่าได้แม่นยำ 100%ส่วนนี้จะช่วยป้องกันหากเราประเมินผิดพลาดไป ป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดคิด ธุรกิจอาจเจอวิกฤตหรือปัญหาที่ไม่คาดคิด ส่วนเผื่อนี้จะช่วยลดผลกระทบของการขาดทุนได้ ขั้นตอนที่ 4 การตัดสินใจและมีความอดทน ซื้อเมื่อมีโอกาส เมื่อคุณเจอธุรกิจที่ยอดเยี่ยม เข้าใจมันอย่างดี ประเมินมูลค่าได้ และราคาตลาดมีส่วนเผื่อความปลอดภัยที่น่าพอใจ ก็ถึงเวลาตัดสินใจซื้อ ถือครองระยะยาว การลงทุนเน้นคุณค่าไม่ใช่การเก็งกำไรระยะสั้น แต่เป็นการซื้อธุรกิจ และถือครองเพื่อให้มูลค่าของมันเติบโตและสะท้อนออกมาในราคาหุ้นในระยะยาว ไม่ตื่นตระหนกตามตลาด เมื่อตลาดผันผวนหรือราคาหุ้นตกต่ำลงไปอีก ทั้งที่พื้นฐานธุรกิจยังดี นักลงทุนเน้นคุณค่า อาจมองว่าเป็นโอกาสในการซื้อเพิ่ม ไม่ใช่เวลาที่ต้องตกใจขาย สรุป การพิจารณามูลค่าที่แท้จริง และมองหาสินทรัพย์ที่ราคาต่ำ คือการมองตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจ ไม่ใช่แค่นักเล่นหุ้น มันต้องอาศัยการทำงานหนัก การวิเคราะห์ ความมีวินัย และที่สำคัญที่สุดคือ ความอดทนเพื่อรอให้ตลาดที่ไร้เหตุผลในระยะสั้น กลับมามองเห็นมูลค่าที่แท้จริงของสินทรัพย์ในระยะยาวครับ